ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกรกฎเรียกได้ว่าดาวพุธของคุณอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์เกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะฉะนั้นความหมายของอุดมเกณฑ์เท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีกันย์ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเลยทีเดียวครับมีโอกาสในการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นขึ้นและยิ่งจากนั้นนะครับยิ่งกว่านั้นก็คืออิทธิพลของการที่ดาวพุธมาอยู่ก็ยังเป็นภพเรือนลาภะอีกลาภะคือความโชคดีคือเรื่องราวของการได้รับการสนับสนุน support นะครับหรือได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับความราบรื่นเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองยิ่งการที่ดาวพุธเองเป็นดาวธาตุน้ำโคจรมาอยู่ในเรือนกรกฎซึ่งถือว่าเป็นเรือนธาตุน้ำแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นจุดของความราบรื่นในชีวิตของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นับว่าเป็นจุดที่ดีมากๆนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกันย์จะเป็นดาวพุธเช่นเดียวกันครับเรียกง่ายๆก็คือดาวพุธจะมาจากเป็นตัวแทน2ภพเรือนไม่ว่าจากเรือนของกัมมะการงานหรือภพเรือนของดาวประจำตัวหรือดาวตนุลักษ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธอยู่ในจุดที่ดีอย่างภพเรือนที่ติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์แบบนี้แถมยังอยู่ในเรือนของคู่ธาตุอย่างคู่ธาตุน้ำแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นผลลัพธ์ความสำเร็จในการที่จะทำให้การงานของคุณมีความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะยิ่งเป็นจุดของการสนับสนุนเกื้อกูลและก็สามารถทำให้คุณเองนะครับกระตุ้นความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเอง ยิ่งจังหวะของดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาร่วมกันอีกแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นจุดของแกนกระตุ้นในลักษณะของคู่อสิทธิธาตุทำให้ผลลัพธ์ของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือได้ว่าสำหรับในเดือนนี้สำหรับในเดือนกรกฎาคมถือว่านะครับชาวราศีกันย์ดีขึ้นเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงานจะต้องมีความสำเร็จและก็ความราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกันย์นั้นก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับก่อนหน้านี้โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนเรียกได้ว่าศุกร์นะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของกัมมะการงานเท่ากับว่าทุกๆการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจหรือการงานของคุณก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะดาวศุกร์เองนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่ามาจากภพเรือนของการเงินเท่านั้นแต่ก็ยังมาจากภพเรือนของสุภะอีกเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับโคจรมาจากภพสุภะและก็อยู่ในเรือนงานแบบนี้ทุกๆการลงทุนหรือการงานของคุณนะครับจะสามารถต่อยอดเป็นการสร้างสรรค์ด้านการเงินให้เติบโตขึ้นมาได้อยู่เสมอนั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 9 กรกฎาคม ในเวลา 6:51 น.ศุกร์จะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎ แล้วก็ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ แล้วก็ยังแถมติดตำแหน่งของราชาโชคอีกด้วยเท่ากับว่าความโชคดีเกี่ยวกับการเงินจะปรากฏขึ้นมาแล้วล่ะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือศุกร์เองนะครับติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ยังไม่พอ ยังมีความหมายจากความว่าราชาโชคอีกด้วย เท่ากับว่านะครับในเรื่องราวของพลังงานของดาวศุกร์ดีมากๆ การเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต ความสำเร็จความราบรื่นเกี่ยวกับการเงินก็จะปรากฏขึ้น ยิ่งดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกรกฎซึ่งถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำอยู่คู่กันกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นคู่ธาตุนะครับฉะนั้นนะครับ6กับ4อยู่ในเรือนธาตุน้ำแบบนี้เขาเรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นคู่อสีติธาตุนั่นเองทำให้เกิดในเรื่องราวของการเกื้อกล่อมเกื้อกูลแล้วก็ลงตัวกันมากๆทำให้ชาวราศีนะครับกันเองจะมีรูปแบบของการขับเคลื่อนชีวิตในลักษณะที่เรียกว่าหยิบจับหรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นด้านการเงินของคุณถือว่าในเดือนนี้เป็นการเงินที่จะได้รับความสำเร็จได้ดีมากๆใครคาดหวังเงินช่วยเหลือใครคาดหวังเงินแบบรายได้แบบฟลุกๆใครคาดหวังนะครับเงินจากการถูกหวยก็จะปรากฏขึ้นมากับเขาให้คุณได้ลุ้นเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวถือว่านะครับการเงินของคุณโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับในเดือนนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณคือดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภเรียกได้ว่าดาวพฤหัสติดตำแหน่งเป็นจุลจักรและนะครับดาวพฤหัสณตรงนี้ยังถือว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีมากๆเพราะเป็นภพเรือนของสุภาอีกด้วยฉะนั้นความหมายของคำว่าปัตตนิคือคู่ครองคู่ครองอยู่ในจุดที่ดีแบบนี้เท่ากับว่าชาวราศีกันย์คนไหนคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตการพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะของความรักที่จะต้องพัฒนาขึ้นนะครับหรือบางคู่อาจจะพัฒนาไปสู่ขั้นแต่งงานช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและก็เหมาะสมกันเลยทีเดียวครับเพราะดวงชะตาของชาวราศีกันย์ถือว่าอยู่ในจุดที่เปิดแล้วมีโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับรักที่ลงตัวมากขึ้นพัฒนามากขึ้นคู่รักก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นทำให้คุณเองก็ได้อานิสงส์เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วย ฉะนั้นนะครับก็ถือว่าความรักของชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะเป็นคนโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาไม่ว่าคนนะครับที่จะเป็นคู่อยู่แล้วก็จะได้รับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถือว่ารักก็ยังเป็นจุดที่ดีมากๆเช่นเดียวกันกับทั้งการงานและก็การเงินของคุณนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีกันย์นั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่มีความสำเร็จปรากฏขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่จะมีรูปแบบของการเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆมีการหาเงินได้คล่องมือมากๆและก็มีโอกาสในการที่จะได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตกับเขา และก็รวมถึงในเรื่องของความรักที่จะมีโอกาสในการถูกยกระดับพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น หรือลักษณะของคนที่มีโสดอยู่นะครับก็จะสามารถที่จะสละโสดกับเขาได้ จึงนับได้ว่าในทุกๆเรื่องราว งาน เงิน รัก ลงตัวในทุกๆอย่างกันเลยทีเดียว แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ